หมักอื้อหรือว่าผักทอง สบายดีสบายดี สบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน ประธานผู้ชมทุกคน บรรยากาศน้ำเช้าพี่น้อง ทุ่งนาบ้านสวน นะ กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย ตกสามมื้อสี่คืนเลียนติดละฝนโปดโพ บรรยากาศยามเช้า หลังจากที่ว่า ตื่นเช้ามากอะ มีงานแหละพี่น้องเดี๋ยวจะไปเอาเข่า ไปเอาเข่ามาสี ผลหมักสีพี่น้องเอ้ย สีเศร้าสีแรงสีแล้วก็เอาห้ำมานำเพิ่น เดี๋ยวเข่าก่อนความพ้นทรมาน มันมืดมาอีกแล้วพุ่น มันมาเป็นช่วงๆเป็นปล่อยๆ อืม เอาก็สิลงไปบ้านสวนไปเอารถซาเล้ง ซาเล้งซาเล้ง ลงมาแทนในกระชีทึมๆมืดๆจักหน่อย บ้านสวนเขาก็ได้ ฮะ อัมมออัมมอ นี่แหละนะเป็นคอกงัว คอกงัวคอกเป็ดคอกไก่ รวมมิตรอยู่น้ำกันเมิดเลย บรรยากาศบ้านสวนเฮาก็ นอนอยู่บ้านสวนนี่แหละแต่ตื่นเช้ามาก็ขึ้นไป เข้าห้องน้ำห้องใน ล้างหน้าล้างตาแปรงฟัน พอดีนี่น้องดาวโทรบอกว่าไปเอาเข่ามาสี เอาเข่ามาสีแล้วบัดนี้ อีเออเออ มืดตึ๊ดตื้อเลย ว่าไงเข่าเข่าใคร เดี๋ยวไปถ่ายเอา อยู่แม่น้ำโขงก่อน อ่าได้เก็บเสือบ่เลย เสือในตู้เสือไผนี่ ฮะ เสือในตองบ่น่ะ ฮะ ตองบ่ใส่บ่ จักแล้วเสือไอ้นางสีหยัง แล้วเอาไว้ใช้ซะ ไว้ได้ใช้ไม่ตู้บ่พอบ่ได้เบิ่ง เสือพ่อใหญ่อะนะให้นะบ่ เออขนาดใช้ได้เสือเลย พอดีเลย บรรยากาศแม่น้ำคลองพี่น้องบรรยากาศบ้านสวนยามเช้าๆครึ้มฟ้าครึ้มฝน นะบ้านสวนเฮาก็สิรู้สึกว่ามีแต่ ป่าพี่น้องเอ้ยบ้าน ริมโขง โอ้โหพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันน้ำน้ำโอ้ขึ้นสูงอะไรเนาะนี่ผมเลยมาเบิ่งหลายมือเลยโอ้โทขึ้นมาขีดเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยนะถ้าอยู่ใกล้ริมตะฟังโค้งกันระมัดระวังแน่จักหน่อย คุณนะอัปเดตน้ำโค้งขึ้นพี่น้องน้ำโค้งขึ้นแห้งคุณนะโอ้โตตะฟังแซมเลิ่งเลยพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เบิ่งกันอันนี้ก็ไฟบ้านเนาะท่าสวนบ้านท่าสวนบ้านสวนเฮาก็จะมีกอไผ่บ้านเออแล้วก็มีต้นบักม่วงบักม่วงกระสอหรือบักม่วงเขาจะเรียกบักม่วงบักม่วงบักม่วงหยังม่วงกระร่อนต้นไม้ใหญ่พี่น้องเอ้ยอายุนี่มันเป็นธรรมดาเนี่ยสัวเส้นคนหนึ่งพอละต้นบักม่วงแม่น้ำโขงขึ้นแม่น้ำโขงขึ้นบ้านสวนก็สิประมาณนี้แหละทำอะไรกินเนี่ยครัวยังฮะครัวเข้าครัวบ่เขามีนกเขาแพ้ก็เขาปลาจ้อยโอ้พอดีละสีเขาเลยจ้ะสีเขาเลยจังสิไปลิ่นบ้านบ่อื่นเลยมันนี่นางเลยหัวใหญ่ยังวะบ่หัวใหญ่เนาะยังนาวโอ้อะไรในปิดนะในปิดเนี่ยในปิดเนี่ยทำอะไรฮะขัวยังไงนี่ขัวข้าวคั่วขัวข้าวขัวข้าวสารให้มันไหม้ขัวแล้วเอาเกลือใส่น้ำไม่น่ามันจะบ่นะฮะ
บัวเขาบัวเรื่องเบิ่งน้ำมันแน่
ตัวเฟือเหลืองสีอ้อมพบบ่อืมโอ้พักกันเองนะสื่นเฉยในนางผสมใส่ตู้ไว้ตัวครัวที่พอสิเขาแป้วเข่าเลือดเปลี่ยนเลือดก็มันเหลืองมันใหม่คนหนึ่งหมอยมันดำอะไรโอ้เฮ้ยเห็ดเป็นเฮ้ยเมื่อตื้อๆเลยเมื่อตื้อๆเลยมะนาวเว้ยนั่นแหละกระเป๋าอ่ะนะขออนุญาตเห็นบ่กระเป๋า เอ็ม บี นะนะกระเป๋า เอ็ม บี ว้ายถ่ายกับชีวิตหนาวิตาเนี่ยเด้อทุกคนเลยถ่ายเดียเล็กเลยได้อันนี้ไม่มีการตัดต่อเลยนะนี่เดียเล็กเลยเด้อยาวเลยนะนี่นะน้ำห้อนบ่ โอ้ย มาไล่เสียงรถเด้ ไอ้สีกยังอันนี้สีกสองอย่าง อันนี้ทอดทอดนะ โอ้ยไหวเด้ นะ เออนั่นแหละก็ไว้ไหน หอยน้ำนี่บ่แม่นภาษา เจอเมื่อกันในบ้านบ่ โอเคก็เด้อทุกคนในบ้านนี่สิกินน้ำร้อนน้ำเย็น ตื่นเช้ามาก็กินน้ำอุ่น อากาศเย็นๆฝนตกลิ้น คลิปนี้กับมุ้ยยังลายพี่น้องเอ๋ยภาพบรรยากาศบ้านสวนมาให้พีซีนะครับโซนน้ำกันทักทายสบายดีสู่คน สำหรับมาเท่านี้ก็สิขอลาคลิปลงก่อนพี่น้องเอ๋ยพบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวจะไปเอาเข่าก่อนเขาไปเอาเข่าอยู่ในบ้านมาสีเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสำบายดีสบายดี